ของเขาที่ 3.0 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล single turbo ค่ะ ให้แรงบิดสูงสุดที่ 250 แรงม้า แรงม้าสูงสุดที่ 250 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ 600 นิวตันเมตร อะไรวะ สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กระดาษมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรแรงไปวิชัยนะคะก็ได้เลยค่ะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดหล่อๆทุกรุ่นด้วยค่ะ วันนี้นะบอกเลยว่ารถนะคะที่จะเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันนะเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลย เพราะว่าคันนี้เป็นคันเดียวแล้วก็คันแรกในประเทศไทยเลยนะคะสำหรับตัว Ford Everest รุ่น Platinum V6 3.0 ของเราค่ะ ในปี 2025 นี้นะคะมีการปรับราคาขึ้นมา 5,000 บาทนะคะ จากเดิมราคา 2,279,000 บาท ตอนนี้ราคาปรับเปลี่ยนไปอยู่ที่ 2,284,000 บาทแล้วค่ะ แล้วก็ด้วยตัวเครื่องยนต์ ของเขานะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นะคะ เป็น single turbo ค่ะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลให้แรงม้าสูงสุดถึง 250 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 600 นิวตันเมตรนะทำงานควบคู่กับระบบเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ shifter แบบ 10 speed นะคะ บอกกันเลยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยคือ glam มากๆเลย แล้วก็ด้วยตัวเครื่องยนต์ของเขาที่เป็นเครื่องยนต์เก่านะคะ ที่ใช้กันหลากหลายทั่วโลกเลย แล้วก็ได้รับความนิยมทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่นำเข้าจากอังกฤษค่ะ ผลิตที่อินเดียนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกปรับปรุงแล้วก็ใช้กันมาหลายยุคหลายสมัยเลย แล้วก็ใส่ในรถที่เป็น F Series ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในอเมริกาด้วยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยคือเท่มากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวพากันมาดูในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้าก่อน อันนี้คือเรียกเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนนะ ว่าตัวนี้นะคะเข้ามาพร้อมกับชุดหน้าเหล็กที่เป็นชุด Outlander ค่ะ มีการ wrap สีรอบคันนะ ให้เป็นสีแบบ matte black นะคะ ก็คือเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีการเซตแบบ High Performance เลยนำโช้คตัวที่เรียกว่าสูงที่สุดเลยตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว three way นะคะ ตัว suspension ของตัว Profender นะคะ เข้ามาใส่ในตัวนี้ด้วย แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นของตัว Lenso ค่ะยางมาพร้อมกับยางโตโย แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของชุดเบรกให้เป็นระบบเบรกแบบ High Performance ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันในรถคันนี้ค่ะ Everest ตัว Platinum หน้าเหล็กคันแรกคันเดียวในไทยค่ะ ได้พาชมโฉมรอบคันกันแล้ว เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันค่ะ ว่ารุ่นตัว 3.0 Everest Platinum เขามีเครื่องยนต์แบบไหนนะ ที่ทำให้ลูกค้านี่นะคะ ชอบแล้วก็อยากได้ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ พละกำลังแรงม้าที่ล้นเหลือของเขาเนี่ยมาจากเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกนี้นั่นเองนะ ที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัว Panther หรือ Lion วะ
ไลออน
อ๋อโอเค
แต่เราก็คิดว่าหยุดถามอะไร ทำไม
ตัวบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ มีชื่อเขาเรียกกันว่าตัว Lion นะคะ ซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์ที่ นำเข้ามาจากอังกฤษแล้วก็ผลิตที่อินเดียค่ะ บล็อกของเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องยนต์ single turbo แบบ single turbo เดี่ยวนะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็คือจะเป็นการวางตัวลูกสูบเนี่ยให้มันเป็นตัว V ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงในส่วนของตัวอ่างใส่น้ำมันเครื่องนะคะ ให้เป็นกาไฟนะ ตัวปีกผีเสื้อให้เป็นกาไฟนะคะ แล้วก็หัวฉีดที่เป็น piezo ตัวนี้ใส่มาเกือบทุกรุ่นของรถยนต์ฟอร์ดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของตัวระบบแบตเตอรี่ต่างๆ ให้มีกำลังในการจ่ายไฟได้เยอะขึ้นนะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวแบตเตอรี่ของ AGM นะคะ ซึ่งตัวนี้กำลังประจุไฟได้ถึง 800 CCA นะคะ เป็นแบตเตอรี่แบบคมกริบแบบเจลนะ ตัวนี้ลาดเอียงนะคะ ตัวน้ำกลั่นของเขาเนี่ยจะไม่หกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ แล้วก็ตัวปลั๊กนะคะ ในส่วนของตัว ระบบไฟนะที่จะอยู่ทางด้านขวามือทั้งหมดเลยนะคะ และส่วนในส่วนของตัวระบบของเหลวทั้งหมดก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งตัวที่เราควรจะเติมเองนะ ก็คือมีแค่ตัวน้ำยาปัดน้ำฝนเท่านั้น ที่เหลือนะคะ ตัวระบบน้ำยาเบรกต่างๆนะคะ รวมถึงตัวระบบเบรกนะ electronic brake booster ที่มีสีเขียวสีฟ้า สีเหลือง สีแดงที่เราเห็นนะคะ ก็คือเป็นระบบการจ่ายน้ำมันเบรกนะให้มันเท่ากันนะคะ ถึง จ่ายมีการระบบแบ่งจ่ายตัวน้ำมันเบรก แล้วก็ตัวนำเบรกตัวที่เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาใช้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าที่ทำให้รถเนี่ยมันมีระบบช่วยเหลือการขับขี่นะ ที่ทำให้รถเนี่ยใช้ตัว Adaptive Cruise Control สามารถขับตามคันหน้าได้เบรกตามคันหน้าได้นะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วเนี่ยตามคันหน้าได้ด้วย รวมถึงตัวระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ บอกเลยนะว่าในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบมีขนาดใหญ่ เขาก็เลยมีการปรับในส่วนของตัวแท่นวางแชสซีนะให้มันเหมาะกับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่มันมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะ มีการรองรับแล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวแชสซีตัวใหม่นะคะ ปรับตัว calibrate ของตัวองศาของตัวแชสซีทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้รองรับกับน้ำหนักของเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบผู้เรียนอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็เงียบมากๆเลยในเรื่องของตัวเสียงของเครื่องยนต์ แล้วตัวนี้เขามี noise cancelling นะคะที่ตัดเสียงรบกวนเข้าไปด้วยนะ ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น 3.0 ลิตรนะ เป็นเครื่องยนต์ V6 ก็ตามนะคะ แต่ว่าเขามี เสียงที่เงียบมากๆเลยในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวสีรถนะที่มีความ matte นะ อันนี้นะคะเราไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าสีดำแบบด้านมาอย่างนี้จากโรงงานนะ จริงๆแล้วภายในของรถเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นสี Absolute Black เนี่ยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะเรามาทำเป็น Matte Black ให้ ก็คือการใช้สติกเกอร์นะคะที่เป็นแบบใสนะคะ แล้วก็ wrap ไปนะคะ เพื่อเพิ่มในส่วนของตัวความดุของตัวรถนะ ให้รถเนี่ยมันดูดุขึ้น แล้วก็เป็นการ protect ในส่วนของตัวสีรถจากโรงงานนะคะ ให้มันมีค่าสีเนี่ยคงเดิมด้วยและที่สำคัญนะคะ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะเขาเป็นเกรดที่มันเป็น Self Extreme สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยนะคะ เวลาที่โดนขีดข่วนนะคะ เพียงแค่ตากแดดเนี่ยเขาจะคืนรูปมาแล้วด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือปกป้องสีเดิมของตัวรถนะ ปกป้องในเรื่องของตัวรอยขีดข่วนของตัวรถได้ด้วยค่ะ การ wrap ของเราเนี่ยนะคะก็คือใช้การ wrap แบบ เนียนเรียบเนียนแล้วก็รับประกันให้ถึง 5 ปีเลยนะคะ มีเรื่องของการ service ให้ด้วย บอกเลยว่าสติกเกอร์เนี่ยนะคะ มันมีเกรดตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักหมื่นปลายเลยนะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าหลักสติกเกอร์ของเราเป็นหลักหมื่นต้นหรือหลักหมื่นปลายนะคะ ให้ดูนะจากการใช้งานนะคะ ไม่เกิน 6 เดือนเนี่ยต้องดูที่ฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะคะเข้าตรงนี้เขาจะรับความร้อนเต็มๆจากตัวเครื่องยนต์เลย ถึงแม้จะมีแผ่นกันความร้อนก็ตามแต่ว่าสติกเกอร์ตรงนี้เขาจะเริ่มด่างแล้วก็เริ่มพองก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารับประกันนะทุกงานที่ติดกับปุ้ยนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนของงานที่มันเกิดตรงนั้นแน่นอนนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็คือด้านหน้าของเราอ่ะมาที่ตัวชุดแต่งกันบ้างละกันเนาะในส่วนของชุดแต่งก็แปลกตากันไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่งที่เรียกว่าเป็นชุดเหล็กนะคะคันแรกเลยเนาะก็เป็นตัว Outlander ค่ะ เป็นตัวที่ใส่ในรถกระบะกันค่อนข้างเยอะแหละนะคะเขาก็มาพร้อมกับตัว กันชนนะคะที่ขึ้นรูปแล้วก็ protect ทั้งตัวด้านหน้าของตัวกันชนแบบนี้เลย รวมถึงตัวไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์ตัวนี้จะใช้แทนไฟตัดหมอกไปเลยนะคะ ภายในจะเป็นไฟตัดหมอกด้านนอกจะเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะซึ่งเป็นไฟสปอตไลท์แบบคู่แบบนี้นะคะ รวมถึงสัญลักษณ์ของคำว่า Outlander ค่ะ ตัวนี้เราทำสีดำให้เป็นสีดำ matte ทั้งหมดเลย รวมถึงตัวกระจังหน้าจากเดิมนะที่เป็นแพลตินัมนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นฟอนต์อักษรคำว่า Ford ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัว V6 นั่นเองนะคะ คือมันก็จะดุแล้วก็ดูคุมโทน เอาจริงๆอะมองข้างหน้าเราเหมือนรถที่มันเป็นเรื่องแบบ รถกันกระสุนหรืออะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็คือเรียกว่าเอาจริงๆอ่ะคือลูกค้าเนี่ยแหละเขาคงชอบที่จะเอาไปแบบลุยจริงๆอ่ะนะคะ ถึงแบบได้ใส่รถคันนี้ เพราะว่าการใส่ชุดเหล็กเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องมีการแบกน้ำหนักในส่วนของตัวเหล็กเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็คือจากตัวเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่แล้ว เราจะต้องแบกน้ำหนักในส่วนของตัวที่เป็น เหล็กนะคะที่เป็นชุดกันชนด้านหน้าอีกนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องไปเซตในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยให้มัน firm ให้มันรองรับกับในส่วนของตัวน้ำหนักของเครื่องยนต์แล้วก็น้ำหนักของชุดแต่งที่มันเพิ่มขึ้นเข้ามานะ บอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้นะคะเขาใส่ในส่วนของตัวช่วงล่างที่เป็นตัว The Best ที่สุดเลยนะของตัวที่เป็นโช้คอัพนะคะ เพราะว่าชุดนี้เราใส่เป็นชุดตัว Profender ตัว Suspension นะคะ ตัว 3 way นะคะ ตัวสูงสุดเลยนะคะ ราคา 144,500 บาทนะคะ แล้วก็มา match กับในส่วนของชุดล้อ แล้วก็ชุดเบรกที่เป็น High Performance ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของชุดด้านหน้าด้านข้างกันเนาะว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ในส่วนของตัวชุดนี่นะคะ ด้านล่างเนี่ยบอกเลยว่าเท่มากๆ นอกจากจะได้เห็นเป็นขวัญตาแล้วในส่วนของตัว Profender ตัว Suspension นะคะ ตัว 3 way ตัวนี้ที่มาพร้อมกับตัวชุดปีกนกนะ ตัว Sway Bar หรือว่าลูกหมากกันโคลงนะคะเขาจะมีในส่วนของการปรับนะคะในตัวของโช้คเนี่ยนะคะได้ถึง 8 ระดับเลย ซึ่งตัวนี้นะสามารถปรับได้ทั้ง Compress แล้วก็ Rebound เลยนะคะ ซึ่งในตัว OEM 2.5 ตัวนี้จะปรับได้แค่ตัว Rebound แค่อย่างเดียว แต่ตัวนี้เขาสามารถปรับได้ทั้ง Compress แล้วก็ Rebound นะ ก็คือช่วงยุบแล้วก็ช่วงยืดของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ บอกเลยว่าเขามาแบบคุ้มค่าจริง ๆนะคะ รวมถึงตัวสปริงด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวระบบเบรกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น High Performance นะคะ ที่จานด้านหน้าก็เปลี่ยนเป็นระบบจานเบรกนะคะ ที่เป็นแบบ ตัว เสาะร่องนะคะ มาพร้อมกับตัวน็อตนะคะ ที่เป็นน็อตแบบ protect นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นน็อตเลนะคะ เป็นน็อตเล 24 ตัวนะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อของตัว Lenso ค่ะ ตัวเบรกด้านหน้านะคะ ก็เป็นเบรก high carbon นะ เป็นตัวจานเบรก high carbon ด้านจานด้านหน้าจะเป็น 410 ด้านหลัง 405 นะคะ ด้านหน้าที่ 6 pot ด้านหลังที่ 4 pot นะ ตัวชุดเบรกนะคะ ตัวคาลิเปอร์ของเขาเป็นสีเทาค่ะ ตัดด้วยตัวอักษรสีแดงนะคะ ผ้าเบรกเป็น Brembo ค่ะ ตัวเบรก custom มาจากตัว Panamera ขนาด 20Z นะ บอกเลยว่าคุมโทนแล้วก็หล่อมากๆ ตัวยางเป็น Toyo นะคะ RT ค่ะ ซึ่งเป็นยางสายลุยอยู่แล้วบอกเลยว่าตัวนี้สายลุยแบบ 70 นะคะ ถนนเรียบแค่ 30%เท่านั้นที่ 27555R20 ตัวนี้กลับตัวหนังสือเข้าไปด้านในนะคะทำให้เราไม่เห็นโตโยนะ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือสีขาวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเฉพาะตัวน็อตเรนะคะเขาจะมีตัวไขล้อนะคะ ซึ่งเป็นของใครของมันนะ ไม่ใช่ว่าเราใส่น็อตเรเหมือนกันเนี่ย เราจะสามารถไปยืมบล็อกกุญแจที่เป็นน็อตเลของรถคันอื่นมาไขได้นะคะน็อตบล็อกแต่ละคันจะมีตัวบล็อกของเขา ซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ เป็นอะไรนะ เป็นมีเหมือนแบบอะไรนะ มีเหมือนอะไรอะ เหมือนกุญแจเราคืออะไรวะ
นะ
เหมือนกุญแจเราคืออะไรนะ
กุญแจคือฟัน
ไม่ใช่กุญแจมันมีอะไรวะ
ล่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ กุญแจมันมีอะไรนะ มันมี โค้ดเหรอ เออ โอเค ตัวน็อตเลของเขานะ ตัวลักษณะพิเศษของตัวที่เป็นประแจไขล้อของเขาเนี่ยมันจะมีโค้ดนะคะ เฉพาะไม่ใช่ว่าเราเห็นเพื่อนใส่น็อตเรเหมือนกัน แล้วเราจะไปยืมตัว ไอตัวบล็อกไข น็อตของเขามาใช้ได้นะ คือแต่ละตัวมันจะมีโค้ดของมันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องของใครของมันเท่านั้นนะ เพราะตัวนี้นะคะมันจะสามารถช่วย protect ในเรื่องของการใส่เบรกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวล้อที่ราคาแพงๆนะมัน protect ได้นะคะ เพราะว่าตัวไขของเขาเนี่ยจะต้องเป็นของใครของมันเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่ายืมของใครมาก็ได้ เพราะตัวนี้มันเป็นน็อตที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ใส่เฉพาะกับในตัวล้อ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นเบรก ซึ่งตอนนี้มันมีการในเรื่องของการโจรกรรมล้อนะ ล้อแม็กแพงๆ ตอนนี้เขาไม่มาโจรกรรมในเรื่องของยางอะไหล่กันแล้วนะคะ เขามุ่งมั่นกันไปที่ในส่วนของตัวล้อแม็กกับตัวเบรกนะคะ ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ ในส่วนของตัวบันไดด้านข้างของเรานะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเป็นชุดเหล็กนะคะ ใส่เป็นชุดเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ ตัวบันไดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวด้านหลังของเขาตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัววัดลิงก์นะคะ ที่ช่วยให้รถเนี่ยนะคะ มันนุ่มขึ้นนะซับแรงกระแทกนะคะ ที่ในส่วนของตัวเวลาที่รอยต่อเวลาที่รถเนี่ยขึ้นคอสะพานและตัวนี้เขามีให้ถึง 6 จุดเลย ซึ่งตัวด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่แหนบธรรมดานะ มันจะ ทำให้อารมณ์ของรถเนี่ยจากเดิมที่เป็น PPV หรือว่าเป็นกระบะนะคะที่เอามาดัดแปลงเนี่ยทำให้อารมณ์ของรถเนี่ยมันเป็นคล้าย SUV มากขึ้นค่ะ ด้านหลังของเรานะคะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น signature ค่ะ อักษรคำว่า Platinum เนี่ยมาเฉพาะในรุ่นของตัว Platinum โดยตรงเลยเนาะแล้วก็มีตัวโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะคะ รวมถึงตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้ค่ะเรามาพร้อมกับชุดสเกิร์ตด้านท้ายที่เป็น AKC Design นะคะ ตัวนี้ก็บอกแล้วว่าทำให้รถเนี่ยมันมีความดูเป็นสปอร์ตนะ ด้านหลังของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของชุดไฟตัดหมอก แล้วก็ท่อที่เป็น Akrapovic ค่ะ ตัวนี้เป็นปลายท่อคู่ออกข้าง เป็นแบบคาร์บอนนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับในรุ่นของตัว 3.0 V6 ที่เป็นแพลตินัมเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะสามารถใส่ในรุ่นของตัวท่อปลายท่อ Akrapovic แบบนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Everest ตัว Platinum กันบ้าง ว่ามีอะไรนะคะที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องเองนะ ตัวนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราเข้าไปนะคะ เราจะเห็นในส่วนของตัวที่เป็น Memory Seat นะ ตัวนี้สามารถตั้งได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ และตัวนี้ค่ะเขาจะมีการ Welcome Seat ให้เรานะคะ ถอยหลังไปประมาณ 2 นิ้ว และตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะที่เป็นการตัดโดยแบบใช้แบบ เฉพาะที่เป็น Diamond Cut นะคะ ตัวเบาะเนี่ยปรับได้ถึง 8 ระดับที่เบาะโดยสารคู่หน้ารวมถึงตัวด้านหลังด้วย และที่สำคัญนะคะเบาะผู้โดยสารคู่หน้าของเขาจะมีเพจคำว่าแพลตินัม ติดเอาไว้นะ และตัวนี้นะเขาก็จะมีในส่วนของตัวการปรับในตัวของเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะทำระบายอากาศทั้งร้อนแล้วก็เย็นได้ด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารแถวที่ 2 ตัวนี้จะสามารถปรับเป็นเบาะอุ่นร้อนได้ ที่เราปรับเป็นเบาะอุ่นร้อนเนี่ยก็พอลดความเมื่อยล้าสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 นะคะ ส่วนผู้โดยสารแถวแรกเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งทำความเย็นแล้วก็ปรับได้ทั้งอุ่นร้อนเลย รวมถึงตัวพวงมาลัยด้วย ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็สามารถเป็นพวงมาลัยที่ปรับได้ในส่วนของความอุ่นด้วยนะคะ เวลาที่ขับรถไปนานๆไกลๆนะ ตัวนี้นะคะก็ใช้เป็นตัวการ ปรับนะคะตัวรถนะคะ เวลาที่แอร์เป่ามือนะเย็นๆนะคะ ก็คือสามารถปรับได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบสปอร์ตแล้วก็หุ้มหนังนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าจับสบายมือมากๆเลยโดยที่ปุ่มทางด้านซ้ายมือของเขาจะเป็นระบบการช่วยเหลือผู้ขับขี่ทั้งหมดเลยที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันทางด้านซ้ายมือจะเป็นการปรับแต่งคลัสเตอร์หน้าจอนะคะ ขนาด 12.4 นิ้ว ที่เป็นหน้าจอแบบเขาเรียกว่าเป็น หน้าจอคลัสเตอร์นะคะที่สามารถปรับแต่งได้เองนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะก็คือเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่มีนะคะ รวมถึงหน้าจอของตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอ Full Entertainment นะคะ ที่เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่สุดเลย แอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ไฟภายใน Ambient Light นะคะของเราก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ รวมถึงช่องเก็บของต่างๆ ที่เป็นช่องเก็บของแบบหนังนะคะ รวมถึงตัว ที่อำนวยความสะดวกนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ชาร์จไฟนะคะ แล้วก็ช่องต่อ USB Type C Type A นะ รวมถึงตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ เบรกมือไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อน Drive Mode นะคะ แบบ 6 โหมดด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวนี้จะรองรับในส่วนของตัวโหมด 4A หรือว่า 4 Wheel Full Time มาด้วยเพื่อถ่ายน้ำหนักของตัวล้อ ให้สามารถขับเคลื่อนได้นะคะ เท่ากันทั้งหมด 4 ล้อเลย แล้วก็รวมถึงระบบ Off Road นะ เป็น Off Road Mode นะคะ ที่เป็นการ ปรับในส่วนของการ โหมด Off Road ต่างๆ รวมถึง Auto Start Stop ซึ่งตัว Euro 5 ต้องมีมาให้ในทุกคันอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นเองค่ะ ตัวไฟส่องสว่างรอบตัวรถนะคะ หรือตัว นี่ zone lighting นะคะ ก็มีมาให้นะคะ สามารถเปิดไฟส่องสว่างได้ด้วยนะคะ นี่ตามจุดต่างๆนะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็หน้าจอเนี่ยสัมผัสด้วยความไว มากๆเลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สั่งการด้วยเสียงระบบ Sync 4A ค่ะ เชื่อมต่อผ่าน Siri เป็น Navigator ในตัวนะ รวมถึงตัวนี้ค่ะ เชื่อมต่อกับระบบ Ford Pass สามารถค้นหาตำแหน่งรถยนต์นะคะ สั่งสตาร์ทรถยนต์ระยะไกลนะคะ แล้วก็ หานะคะในส่วนของศูนย์บริการต่างๆ ได้ด้วยนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวแอร์เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวานะ ตั้งอุณหภูมิห่างกันได้เลยถึง 25 องศานะคะ และตัวนี้สามารถปรับตั้งอุณหภูมิลงมาต่ำสุดได้ถึง 15.5 องศาเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญตัวนี้สามารถปรับพวงมาลัยนะที่ผู้โดยสารนะคะ ปรับเป็นเบาะแบบอุ่นได้ด้วย ตัวเบาะผู้โดยสารตอนหน้าปรับอุ่นปรับร้อนได้ด้วย แล้วก็หลังคาของเขาก็จะเป็น panoramic moonroof นะเท่มากๆหล่อมากๆเลยนะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ใช้งานแบบเต็มฟังก์ชันเลยนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของตัวระบบ Entertainment ของเขาเป็นลำโพง B&O จำนวนทั้งหมด 11 ตัวนะลำโพงนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวที่เป็น ลำเฟ เป็นซับวูเฟอร์อีก 1 ตัวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 ตัวด้วยกัน เป็นลำโพงทั้งหมด 11 ตัว แล้วก็มีซับวูเฟอร์อีก 1 ตัวนะ รวมทั้งหมดเป็น 12 ตัวด้วยกัน ซึ่งมีมากกว่าในส่วนของตัว Ford Ranger ด้วย เครื่องเสียงเป็น B&O เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นเครื่องเสียงที่นำเข้าจากเยอรมันเลยนะคะ มาตรฐานในเรื่องของการใช้งานของเครื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่ารับรองมาตรฐานถุงลมนิรภัยมาถึง 7 ตัวด้วยกันนะคะ รวมถึงเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ นี่คือตัวเปิดปิดของรถคันใหม่ของเรานะคะ ก็คือเป็นแบบใหม่เลย จับสบายมือมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะรถคันนี้หล่อถูกใจหรือเปล่า ถ้าหล่อถูกใจนะ สามารถติดต่อปุ้ยมาได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ค่ะ 0897422424 นะคะ หรือว่า add ID Line หรือสแกน QR Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงปุ้ยฝากกดติดตามนะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์หล่อๆ แปลกๆ แล้วก็มีไม่กี่คันในประเทศไทยที่สำคัญนะคะ ใช้ของที่เป็นคุณภาพรองรับในเรื่องของการบริการแล้วก็ดูแลกันยาวๆเลยค่ะด้วยประสบการณ์การขายนะคะ แบบมากกว่า 13 ปีโดยที่ไม่เคยเปลี่ยนแบรนด์เลย อันนี้ขอขายของนิดนึงนะคะ ยังไงวันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะ รถคันนี้ค่ะ Everest Platinum ค่ะ V6 3.0 ลิตร ที่เป็นชุดเหล็กคันเดียว แล้วก็คันแรกในประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ